สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามาอยู่กับเกม Roblox Map Natural Disaster นะ ไอคอมเมนต์ที่ผม เคยทิ้งไว้ค่ะในคลิป ล่าสุดนั้นช่างหัวมันก่อนนะ คือผม ไม่มีคอนเทนต์อะไรเลย คอนเทนต์มันมีแต่คือ ผมยังไม่ค่อยพร้อมไงหมายถึงเกมอะยังเกมไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่ ผมเลยมาเล่นแบบนี้ก่อน ไม่ต้องพร้อมอะไรมาก เข้ามาโง่ๆก็เล่นได้เลย <laughs> เอาละก็คือวันนี้เราจะมาเป็นนูบกันนะครับ เป็นนูบเอาชีวิตรอดในด่านที่ยากที่สุด แล้วผมเข้ามาเจอเซิร์ฟคนไทยด้วย Very good เดี๋ยวเราข้ามตอนรอไปเลยดีกว่านะ Safety Second ขีดก่อสร้าง จกลู เที่ยวตัวรอดด่านนี้ง่ายๆเลยผมเล่นมาหลายรอบแล้ว แล้วก็แพ้ทุกรอบเหมือนกัน <laughs> ไม่รอดบ้างแหละ รอดบ้างแหละ สังเกตง่ายๆเลยถ้าเป็นพวกพายุฝน ฝนกรดหรือไม่ก็ พายุมีแต่ทอร์นาโดใช่ไหมคลิปนี้ ถ้าเป็นทอร์นาโดหรือว่า น้ำท่วมอะไรพวกเนี้ย จะมีเมฆอยู่ข้างบนฟ้าผ่าอะไรแบบเนี้ย มันจะมีไอ้นี่อยู่ข้างบน มันจะมีเมฆสีดำลอยมาก่อนเพื่อนเลย หรือถ้าเป็นหิมะ พายุหิมะก็คือมันจะหน้าจอเราจะเริ่มเป็นสีขาว คือเดาได้ง่ายๆเลย แต่อันนี้เป็นสึนามิ ว้าว สึนามิเหรอ ลงมาทำไมวะ ขึ้นเลย ผมขึ้นเลย ขึ้นสิครับ จะรออะไร จังหวะนี้ ขึ้นเลย ผมขึ้นเลย ไม่อยู่แล้วข้างล่าง ข้างล่างไม่ปลอดภัย ต้องขึ้นที่สูง ต้องรีบขึ้นที่สูงซะด้วย แล้วสึนามิมานู่นแล้ว สึนามิมานู่นแล้ว สึนามิมานู่นแล้ว รออะไรล่ะครับ ปีน สเต็ปปีน เกมมิ่ง what the heck โอเค ปีน แล้วเน็ตผมก็ปิง ฮัลโหลเน็ต นี่ปู่ นี่คือผมลืมจ่ายค่า Wi-Fi หรือว่าอะไร เย้ Wi-Fi หลุดอีกแล้ว โอ้เซ็งอ่ะ โอ้โห ทำคลิปอยู่ ท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมใช้ Wi-Fi แบบเดียวกับผม อย่าลืมที่จะเติมเน็ตหรือไม่ก็เช็คดูบ่อยๆด้วย ไม่งั้นมันจะขึ้นอย่างนี้ เจอผู้ผลิต Wi-Fi ชั้นยอดคุณอย่าลืมที่จะไป ตบหัวเขาแรงๆ แล้วก็บอกว่า เฮ้ย ให้ไป Wi-Fi ให้มันแรงๆหน่อย เฮ้ย อะไรประมาณนั้น โอเค อันนี้เราอยู่เซิร์ฟใหม่แล้ว ซึ่งยังเป็นเซิร์ฟคนไทยอย่างเดียว ผมจะพยายามไม่เปิดอีกรอบ โอเค ดูเหมือน เซิร์ฟนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เปลี่ยนเซิร์ฟแม่ง พอแล้วขี้เกียจ เฮ้ย นี่กูต้องไปตัดต่อข้ามตอนนี้อีกแล้วอ่ะ ดูเหมือนจะเป็นที่นี่จะเป็น แผ่นดินไหวอยู่ งั้นก็ช่างมันนะ เราก็ข้ามไปเลย ปึ๊บ กี้มาด เปลี่ยนชื่อได้ไหมเป็นอันลักกี้มาด โอเคอย่างที่ผมพูดไป ถ้ามีเมฆนี้ บัตรได้เลยว่าอาจจะเป็นฝนทอร์นาโดพายุฟ้าผ่า ไม่ก็น้ำท่วม ปัดเป็นพวกนั้นได้เลยถ้ามีเมฆ ผมพยายามไม่อยู่ที่โล่งแจ้ง ไม่โล่งแจ้งมากเกินไป เพื่อ แล้วครับเรากลับกันมาแล้วนะที่ต้องต่อคลิปไม่ใช่อะไร ว่าทำไมวันนี้ผมดวงซวยจัง เดี๋ยวเน็ตหลุดเดี๋ยว ที่เต็มต้องบันทึกใหม่โอ้โห ดวงซวยจังวันนี้โอเคเดี๋ยวผมค่อยต่อคลิปเอา โอเคนี่เราเข้าเซิร์ฟเดิมนี่หว่า ใช่เราอยู่เซิร์ฟเดิมเซิร์ฟเมื่อกี้เลย ซึ่งดูจากลักษณะผมว่าน่าจะเป็นโอเค นี่ผมเอาชีวิตรอดมา60 ครั้งแล้ว <laughs> ว้าวดูสิคนนี้เขาเอาชีวิตรอดจากฝนกรดโง่ๆจนเลือดเหลือสีแดงส้ม เดี๋ยว Lucky Refinery คือ ตรงไหนวะ อ๋อแบบนี้ แบบที่มีหอคอยสูงที่สุดเมื่อกี้เหมือนผมเห็นเมฆเมื่อกี้เหมือนเห็นเมฆแวบๆโอเคใช่จริงด้วย มีเมฆมาอย่างนี้ผมเสียวทอร์นาโดอะ น้ำท่วมไม่เท่าไหร่ทอร์นาโดเนี่ยสิ ผมว่าพายุทรายสัวผมว่าพายุชาย ขออภัยครับพายุทราย พายุทรายทำไงดี reset แล้วก็ตายซะ เราจะท้า ล่าท้าเสียวกันครับ ท้าทายครับชีวิตต้องมีความท้าทาย ท้าทายขึ้นข้างบนไปเลย อยู่ดีปิวตายหา ผมว่าอยู่ดีเดี๋ยวผมปิวตายหาได้เลยเอ้ยไอเบคอนบ้า ออกไปออกไปเจ้าบ้า ชีวิตต้องมีความท้าทายโอ้โหกูต้องปากั้วปากั้วแล้วกูก็ตาย ท้าทายไม่คุ้มเลยอ่ะ ท้าทายแล้วตายเลย ดูสิครับท้าทายผลของการท้าทายกรุณาอย่าท้าทายอีกรอบหนึ่ง แมปใหม่ละ Roblox HQ หรือมีแดดอะไรสักอย่างผมจำไม่ทัน ว้าวน้ำพุเดี๋ยว น้ำพุถ้าไฟไหม้นี่คือสบายเลยมีน้ำพุให้ลาดไม่ล้อเล่น อะไรเนี่ยเปิดมาแป๊บเดียวเลือดเขาเหลืองแล้วอะ M ขีด M เดี๋ยวอย่ามาทำให้เราเป็นด้วยดิเฮ้ย เดี๋ยวไม่มีเมฆผมลงข้างล่างไว้ก่อนดีกว่าเผื่อเป็นแบบพวก earthquake มันจะแย่เอา แล้วมันเป็นสึนามิ หรืออะไรล่ะครับตอนนี้ ที่ที่ปลอดภัยที่สุดของ ถ้าเกิดสึนามิตรงนี้เลยครับ <laughs> ตรงนี้ปลอดภัยแน่นอน แต่ผมกลัวจะไม่รอดสึนามิด่านนี้ก็รอดยากอยู่นะ มันไม่มีจุดที่เป็นพอจะเป็นช่องได้เลย มีแต่ตรงเนี้ยนั่งได้ไหม นั่งได้ไหมเนี่ยโคตรสยองเลยโคตรเชื่อชี ผมจะอยู่ไกลๆเขาเพราะหน้าเขาสยองมาก แล้วสึนามิมาทางไหนเอ้ย สึนามิมาแล้วมาแล้วสึนามิ อยู่ตรงนี้ไว้อยู่มุมไว้อยู่ติดมุมไว้ ยังไงถล่มยังไงเราต้องรอด เรา จะทำตามสัญญา คอกันชายอีกไหม ตรงไหนมันจะรอดวะคว่ำมาสักขนาดนี้ เอ๊ะแต่มีคนรอดนะเมื่อกี้เขาอยู่ตรงไหนกันนะเฮ้ยอยากอยู่ด้วยอ่ะ เราอุตส่าห์อยู่ที่ที่ปลอดภัยดูแล้วปลอดภัยทำไมมันไม่ปลอดภัยเอาซะเลย และเน็ตก็ ผมขอปิดคลิปแค่นี้เลยก็แล้วกันไม่ได้เล่นเลย บาย